สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนการลงสินค้า ขายใน Amazon ผมเลือกสินค้าชิ้นนี้ขึ้นมาครับ เรามาดูกันว่าถ้าเรามี Account ของ Amazon Seller แล้วเราสามารถลงสินค้าด้วยวิธีไหนได้บ้าง ดูจากสินค้าชิ้นนี้ครับ จะมีผู้ขาย 1 คน ถ้าเราจะลงแบบเร็วๆ เราสามารถเข้ามาที่ตรงนี้หน้าของ amazon.com แล้วก็เลือกสินค้าแล้วก็ เลือก ที่ตรงนี้ครับ จะเห็นว่าเราสามารถ Sell on Amazon กดลงได้เลย เสร็จแล้วจะเข้ามาสู่หน้าเพื่อที่จะใช้ลงสินค้า Condition เราเลือก New จำนวนสินค้าเรากรอกสินค้าที่เรามีได้ครับ ที่เรามีอยู่ในสต็อกอยู่ในมือ ส่วนเรื่องราคา Standard Price เราสามารถเลือก Match Low Price เพื่อให้ ราคาสินค้าเท่ากับของเขา เพื่อให้ไม่เกิดการแข่งขันการตัดราคากันขึ้น ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าการขายได้หรือไม่ได้จะขึ้นอยู่กับว่าใคร ร้านใครดูมีความน่าเชื่อถือกว่ากัน SKU นี่ไม่ต้องมีก็ได้ครับ เสร็จแล้วเราจะเห็น ค่าชิปปิ้งคร่าวๆลงมากด continue ครับ ทีนี้เสร็จแล้ว ตอนนี้ครับ กด submit your listing ก็จะมาที่หน้าของ Amazon จะขึ้น Congratulations แสดงว่าสินค้าเราอยู่ใน list เรียบร้อยแล้ว ถ้าจะให้เข้าไปดูใน list ก็ไปที่ Seller Account ได้เลยครับ หรือจะปรับแก้ไขก็เข้าไปใน Inventory ของ Seller Account อีกเช่นกัน ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือการ add สินค้าเข้าไปตรงๆที่ Amazon Seller Account เลย อย่างเช่นผมเลือกสินค้าตัวนี้ จะไม่เหมือนกับตัวเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้จะมีผู้ค้า 2 คนราคาที่ 35.99 เหรียญ ซึ่งวิธีที่แล้วจะเป็นการ Sell on Amazon แต่วิธีนี้จะเป็นการเอา ASIN ตรงนี้นะครับ ASIN คัดลอกไปแล้วก็ไปที่ Inventory กดเลือก Add Product แล้วก็นำ ASIN มาที่ตรงนี้ มาที่กรอกที่ช่องตรงนี้กด Search ครับ ครับ จะขึ้นตรงนี้ จะมีขึ้นว่าให้เราลงได้ Sell You เลยครับ ก็จะเข้ามาที่หน้า Add Offer Info ของเราจะเป็นลักษณะของ Offer ไม่ใช่ Product คือเป็นตัวเลือกในการซื้อให้กับลูกค้า เรามาดู ตัวหลักๆที่เราต้องลงกันก่อน เช่นเดียวกันครับจำนวนสินค้าที่เรามี จำนวน condition ของเราเป็นสินค้าใหม่ แต่จะมีตัวเลือกให้เพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ นี้เอา match a low price ก่อน เลือกค่าส่ง ราคาสินค้าและค่าส่งให้เท่ากับเขาเพื่อ ไม่ให้ดูว่าตัดราคาครับ ทีนี้ fulfillment latency คือ เลือกเวลาในการจัดส่ง ผมเลือกระยะปลอดภัยไว้ที่ 3 วัน ซึ่งปกติแล้วมันจะเป็น 1 หรือ 2 วัน เท่านั้นเอง ครับ Country of Origin คือสินค้ามาจากที่ไหน ผมเลือก China ครับสินค้ามาจาก China สินค้าเป็นลักษณะ Import หรือ Made in USA ผมเลือก Import ครับ ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องมี Country of Label แน่นอน China เช่นเดียวกัน ทุกวันนี้ทุกสินค้าผลิตในจีนหมดแล้วครับ ส่วน Condition Note อื่นๆ เราจะไม่ กรอกก็ได้หรือไม่กรอกก็ได้ เพราะส่วนหลักๆ จะมีแค่เท่าที่เห็นนี้ Sale Price เราสามารถเลือกราคาเซลล์ได้กำหนดช่วงเวลาเริ่มต้นและระยะเวลาจบของเซลล์ได้ครับ Fulfillment Channel ก็คือ เราสามารถ ship ด้วยตัวเอง หรือว่าให้ Amazon เป็นผู้ ship ให้ ซึ่งตรงนี้จะ ไปอยู่ในฟังก์ชันของ FOB อีกทีหนึ่ง อันนี้เราเลือก ship เองครับ ลงมาด้านล่างจะเห็น เราจะสามารถ shipping option เราเลือกที่ standard shipping คือ 17-26 วันทำการ ในการส่งไปถึงมือลูกค้า shipping rate จะค่อนข้าง shipping rate สำหรับ account แบบ individual จะตายตัวอยู่ที่ 4.49 เหรียญ Amazon Fee ก็คือค่าธรรมเนียม Amazon ถ้าเกิดขายได้จะหัก จากราคาขายของเราไปสำหรับสินค้าชิ้นนี้คือ 1 4.19 เหรียญ ทำให้เราเหลือได้รับ 35.79 เหรียญ ตัวนี้จะไปหักตัวนี้จะคือราคาต้นทุนกับกำไรที่เราจะได้รับ ส่วน Expedit Shipping นี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีตัวเลือกไหมสำหรับผมคงไม่ เพราะว่าถ้ามีค่าส่งจะแพงขึ้นสำหรับค่าส่งจากเมืองไทยก็จะแพงขึ้นมาอีกกำไรก็จะน้อยลงไปอีก ตรงนี้ให้ลูกค้าเป็นตัวเลือกเองว่าเรามีตัวเลือกเท่านี้ครับ กด Save and Finish รอนิดนึง ครับสินค้าก็จะเข้าไป add อยู่ใน list ของเราเรียบร้อยแล้ว การลงสินค้าเพื่อขายกับ Amazon มีขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ